มาเจอ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าซีกกอกนะคะ โอ๊ยเกือบข่อยไปอยู่ซิเลอร์บัดนี้
ช่วยคุณยายเหมาผักไม่ไปไหนแล้ว
สวัสดีค่ะย่าพาสวัสดีปีใหม่
ปีใหม่
ขอให้ย่าพาสุขภาพแข็งแรงเด้อ
แห้ง
อยู่กับลูกกับหลานยืนยาว
สวัสดีปีใหม่ค่ะย่านะคะ
เป็นร่มโพ ร่มโพร่มไทร กับลูกแกหลาน
ขอย่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
จ้าโอ้
เห็นแต่หูบ
เห็นแต่หูป
เห็นแต่รูปงานล่ะ
บ่
ตายแล้ว
เบิ่งอยู่บ่เมื่อวานนี่
ตาจะออก
อันชิเลอว่าแม่บ่าวมืดสวัสดีค่ะ
โอ้นี่แม่พระเอกมิวสิกของเรานะพี่น้อง
แม่ พระเอก
เนี่ยลูกดังแล้วเด้อลูกดังแล้ว
คอย คอยเอาลูกเจ้าไปก่อน
เดี๋ยว ไม่กี่ชั่วโมงตอนนี้เขาเรียกว่าใกล้จะ
เป็นแม่แทนเลยเนาะเป็นแม่แทนก่อนเนี่ย
ฮะ
แสนวิวแล้ว
เป็นแม่แทนก็เจ้าละเด้อ
เออเป็นแม่แทนแล้ว
เปิดตัวแม่บ่าวมืดนะฮะ
แม่เราให้น้ำกันแล้ววันนี้
เดี๋ยวแม่คนนี้เขาเป็นแม่บ่าวมืดนะนี่เนี่ย
ให้น้ำกันแล้ว
มอบให้เป็นแม่ว่ามืดซะ
เพิ่นเล่นมิวสิกนะ มืด โอ้โห วันนี้บุกครัวนะคะบ้านปู่ผ่องย่าพา ฝีมือแม่บ่าวมืดนะ FC แตงปลาเผา
อะไรนี่นะแม่ม โอ้แตงผ้าขาว
ไหนบ่าวมืด โอ้พระเอกมิวสิกเราตื่นหรือยัง
โอ้ ตื่นแล้ว
พระเอกมิวสิกตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วบ่ตื่นบ่ได้
อ่ะ
แดดสิมาเลยต้องจัดการให้ลูกนอนตื่นสวย
เดี๋ยวมาตรงนี้มาตรงนี้ สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะวันนี้เอาผักอะไรมาขายวันนี้
สีหอมสลัด
เอามา
ใช่มีสีหอมทุกอย่างนะสีหอมลาวสีหอมแก้วก็มีหมดทุกอย่างเลยเนี่ยดู
โอ้แล้วใครเหมาใครเหมาใครเหมา
โอ้
ลุงพลจ้ะ
ใครเหมา
ลุงพลเหมาจ้า ดูสวยไหมสวยไหม
โอ
สวยไหม ดูสิ
้
ของเราซื้อไปกิโล
ขาย กันจักบาท
แม่
10 บาทจ้ะ
แม่อย่าลืมหนูนะอย่าลืมหนูหนู
พอดีเราเอาไป อันนั้นเอาไปที่โคกหนองนาด้วย
ด้วยหนูด้วย
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อหนูแอนค่ะ
แอน
อาจารย์สวยๆเนาะหนูแอน
จ้ะ
แอนแอนซื้อให้
พ่อเลย
แอนซื้อ
หนูแอนเหมา
จ้าหนูแอนเหมาใช่ไหม
หนูแอนเหมา
จ้า
จ้าลุงพลครึ่ง
นาย ไม่
หนูแอนครึ่ง
นายช่างใหญ่ให้ติ๊บ
จ้าโอ้ได้ช่างใหญ่ให้ทิปใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาขอบคุณค่ะที่ให้ทิปหนูด้วยหนูยายด้วยจ้าจ้า
โอ้ปากหวานด้วยนะแม่ค้า
ค่
จ้าจ้าขอบ
มาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ะ
สวยนะสวยนะ
ปลูกผักปลูก
สวย
นี่อะไรอะไรสวยหมดนะเนี่ยของยายน่ะสวยหมดเลย
ผักเนาะปลูกเศรษฐกิจพอเพียงอยากปลูกแบบนี้เนาะ
สวยหมดเลย
อ่ะ
เราอยากปลูกแบบนี้เนาะที่โคกหนองนา
เหลือแต่ขี้เหร่ไว้
นี่ดู ไม่ได้ยอนะจริงๆนะเนี่ย
จ้า
สวยจริงๆนะเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวทุกคนก็แบ่งกันเหมา
ดู
หนูแอนหนูแอนหนูแอน
ใช่ค่ะเพราะว่าแอนรับโชคแอนรับโชคมา
หนูแอนก็เหมา
แอนได้โชคแล้วก็เหมา
จ้าหนูแอนเหมา ลุงพลให้ทิปด้วย
เออไม่นายช่างใหญ่นายช่างใหญ่
จ้า นายช่างใหญ่ใช่ไหมอ่ะนายช่างใหญ่ให้ทิป
ใช่ค่ะ
<laughs> ให้ช่าง
ยายภูมิใจยกหมดเลยค่ะนี่ดู
ไม่ เราไม่แปลกใจเลยที่ยายแกพูดเก่ง แกพูดเก่งเพราะแกขายผัก
เอา
อือฮะ
แต่ก่อนในตลาดนะ ไปตลาด
อ๋อเมื่อก่อนไปขายตลาด
ไม่ นี่แหละยายเป้าจังสี่และขายผักได้
แรกซื้อแบบนี้แหละมันจะ
เอามาตรงนี้ก็ได้ยกหมดเลยเนี่ย
แบบ
เดี๋ยวเราก็แบ่งไปกินที่ครัวกลางลุงหวางก็แบ่งไปกินเด้อลุงพันธุ์แกกินนำกันน่ะละ
อืม อ่า อืม
จ้ะ
ด้วยการ
ได้การพักเลยค่ะได้การนี่เยี่ยมเพราะว่าเราชอบ
คุณยายขายผักนี่สุดยอดเจ้านี่เยี่ยมขนาดเลย
<laughs>
นะคะ
นั่นแหละมาที่เดียวหมดเลย
เปิดตัวนะหน้าบ่าวมืด
มันเป็นอาชีพของยายมาแต่มือเกิดแล้วนี่นะ
โอ
เออได้การนะครับคุณยาย
จ้ะ
้อาชีพจะเมื่อเกิดนะ
ทำทุกปี
ลุงพัน
จ้าสาธุสาธ
ลุงพัน
ุ
ถ้ายายมีช่องนะคงจะขายดี
โอ้โห
แม่ค้าอาชีพ
อ่า
จ้าทำอยู่ที่บ้านเองเลยอ่ะ
อ๋อ
เอ้า
ปลูกเองเลย
สาธุสาธุให้ยายเป็นบาปเลยยายไม่ได้นอนเลยคืนเนี่ย
สาธุค่ะ ทำไมต้องให้ยายเป็นบาป
ไม่ได้นอนทั้งคืน
อ๋อ
เก็บผักลกผักเลือกผักเพื่อจะเสร็จเนาะ
โอ
อ๋
้
ทำคนเดียว
อ อ๋อ
จ้ะ
แฟนเขาก็ไปทำงาน
ค่ะ
อืม
ลูกก็อยู่กันละที่ละที่ละที่ละยายทำคนเดียว
โอ้ ค่ะ
อ๋อ
ก็ทำได้เนาะ
ไม่
ย่านี่ผักอะไรย่า
นะ
คุณยายยังแข็งแรงอยู่ไม่
นี่เขียวๆเนี่ย
จะ
เป็นไร
ผักกาดอันนี้
กาด
อัน
มันเป็นผักกาด
นี้เขาเรียกอะไรนี่
67 แล้วเนี่ย
ผักกาด
นี่เขาเรียกผักอะไรนี่
อันนี้ผักกาดกุ้งบ่หรือว่าผักกาด
นี่ผักอะไรนี่
อันนี้น่ะบ้านเขาเอิญผักกาดตองแพง
อะไร ผักกาดตอง
ผักกาดสอง
ผักอร่อยนะ
แพง อร่อยเนาะโอ้
อร่อยนะเนี่ย
อันนี้ผักชีเลียวบ่
ผักกาดตองแพง
จ้ะ
นี่อันนี้ผักชีเลียวเหรอ
นี่
อันนี้ผักอันนี้ผักกาดอันนี้ผักกาดก็จะ
เขาเอิญผักกาดสร้อย
ผักกาดซอยเออผักกาดซอย
จ้าผักกาดสร้อยจ้า
โอ้อันนี้เขาเรียกผักชีบ่
ผักชีอันนี้ผักหอมป้อม
อันนี้ผักหอมป้อมแต่เขาเอิญซีหอม
ผักชีหอม
ไอ้นี่กินกับลาบอร่อย
จ้า
หอมป้อม
นี่ ตัวเนี้ยเขาเอิญซีลาวเนี่ย
กินแล้วมันจะออกดังๆหน่อยใช่ไหม
อ้าวใช่
ตัวเนี้ยเขาเอิญซีลาวเนี่ย อันนั้นเขาเอิญซีหอมแน่
ผักกาดซอยผักกาดซอย
แบ่งไปกินเด้อพ่อหนูเมาแล้วเนี่ย
ผักกาดซอย
หนูกินแค่นี้แหละหนูไม่กินเยอะหรอกจ้ะ
อ่ะ
หนู
สวย
ใส่ถุงใหญ่
จะไปกินกับขนมจีน
ไหม
ดูมีถุงใหญ่ไหมเอามาใส่
คุณยายครับ
ผักยายสวยไหม
ไปอันนั้น
คุณยายครับโฆษณาขายผักเนี่ยว่ามีผักแบบใดแบบใด
จ้า ยายก็
โห
แม่ใส่ถุงให้หนูหน่อยใส่ด้วยกันเลย
โอ้ดู <laughs> บ่เคยเห็นผัก
จ้ะ จ้ะจ้ะไม่เคยเห็นไม่เคยค่ะ
บ่เคยเห็นผักพูด อ่ะบ่เคยเห็นผักมาจ้ะ
อ่า อ้าวพระเอกตื่นแล้ว
เฮ้ย
คุณยายคุณยาย
บ่เคยเห็นผักบอกเพิ่นไปเบิ่งสวนข่อยเด้อ
พระเอก
เอาโฆษณาขายผัก
พระเอกมืด มาถ่ายคลิปแม่
เฮ้ย
โอ้เป็นพระเอกบ่ถ่ายคลิปเลยนี่หมอนี่
เอาผักสลัด
เป็นพระเอกแล้ว
ก็ยังเล็กๆ
เจ้าของเพลงพระเอกบ่เห็นเมื่อวานนี่ นะบ้าเปิดไฮร้านบาทนี่
สวยไหม ทุกอย่างสวยหมดของยาย
เออ ได้ เคยเห็นแล้ว
มีผักชีหอมชีลาวมีผักกาดสร้อย
เคยเห็นคลิป ไปแล้วบ่
ผูกแขนแล้วผูกแขน
เดี๋ยวรอให้8 นาทีก่อนลุง
ยะโอ้ยายฮันนี่ ยายฮันนี่
เดี๋ยวยังไม่8 นาที
ยายฮันนี่ชิม
หนูจีนก็เป็นสาวแล้ว จ้า เป็นสาวแล้ว
ภูมิใจไหมแม่
เอาเว้าคือลุงเสือเด้อเนาะ สองไอ้น้องนี่เว้าคือกันเด้อเนาะ
เออ ตลาดนัด ตลาดนัดคนแน่
มา มา เนี่ย เพื่อนแล้ว เพื่อนแล้ว
อย่าเพิ่ง ยังมีฮอด 8 นาที เอาเข้าไปก่อน เออ เดี๋ยว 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 เป็นยังไง ตื่นหรือยังวันนี้ ยังไม่ตื่นเลย ว้า โทรไปข่าวดาวอยู่ไสเมื่อคืนนี่
อยู่ในบ้านเลยนะ
อย่าเพิ่ม ไป ผักนะคะ FC ผักนะคะ ผักบ้านเฮาเนาะ FC นะคะ ผักบ้านเรา อันนี้ลูกเพ้อสะ อันนี้ มืด มืดลูกโตบ่ ลูกเพ้อสะ หลานอยู่นี่บ่ สามคนก็มีคือเดียว สามพี่น้อง สามพี่น้องบ่ อันนี้ <laughs> สามพี่น้อง
สามพี่น้อง สามนามสกุล
<laughs>
จินนี่คนเล็ก
อะ
จินนี่คนเล็กสุด
อ๋อ เจนนี่คนเล็กสุด ไอ้มืดนี่คนกลางบ่
ครับ
อ๋อ
ยายที่เห็นจินนี่ยัง
เห็นแล้ว เป็นสาวแล้ว เมื่อก่อนไปอยู่กกอกยังตัวเล็กๆอยู่ บ่ลุงเสือบ่ปากบ่เว้าหยังลุงเสือนี่เนาะ ย่างอย่างเดียว
เดี๋ยวจะกินก่อนเขาเลยว่าจะเสียบไหม กินก่อน
พระเอก พระเอกไว้สายสะ อันนั้นน่ะ เจ้าของเพลงเพิ่นอยู่ไส <laughs> มีได้มา บ่ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ